คือแบบอย่างโซน <chuckles> โซนที่ตะวันอยู่เป็นโซนที่เรียกว่า Gay Village เป็นแบบว่าโซน
อืม
LGBT อะพี่
เออ
พอหน้าร้อน ใช่ พอหน้าร้อนตอนนี้เขาก็เริ่ม paint แล้ว paint ถนนเป็นแบบเป็นสีรุ้งอะ ตามอาคารบ้านเรือนที่เนี่ยเขาก็จะติดแบบเป็นธงสีรุ้งกันเสียส่วนใหญ่ อะไรเงี้ย ว่าสนับสนุน LGBT นะ อะไรเงี้ย แบบว่าโอเค go go แล้วก็จะมีแบบ Pride Parade ใช่ไหม แล้วคือตะวันเคยไปแบบตะวันอยากดูแบบว่าหนังบอลลีวูดใช่ไหม เออ แล้วเพื่อนนะก็บอกว่าเนี่ยๆๆเขามีกิจกรรมกันเธอไปดูกัน ก็คือเป็นคนที่มาชอบแบบ คนที่ชอบบอลลีวูดอะมารวมกัน แล้วเขาก็จะมีกลุ่มเฉพาะแบบประมาณว่าโอเคกลุ่มทั่วไปกลุ่มนักเรียนกลุ่ม LGBT อะไรเงี้ยตอนตะวันไปอะเป็นกลุ่ม LGBT เว้ย
อืม
แล้วคือแบบทุกคนก็คือแต่งตัวแบบว่า <chuckles> สนุกมาก คือทุกคนก็จะมาแนวแบบว่าบอลลีวูดนะพี่ <chuckles>
จริงเหรอ
ใช่ แล้วคือเพื่อนอะ เพื่อนเป็นผู้หญิงอินเดียใช่ไหม เขาซื้อบัตรให้ตะวันใช่เปล่า ตะวันก็อ่าน เอ๊ะ แต่ตะวันก็อ่านเร็วๆไง ก็แบบอ๋อโอเคเป็น Bollywood Night Bollywood Night อะไรแบบเนี้ย ก็แต่งตัวแล้วแบบธรรมดาอะไรเงี้ยไปกับเพื่อน
อืม
พอไปถึงปุ๊บคือแบบเราเบามาก <chuckles> เราเบามาก แต่ทุกคนคือแบบว่าแบบ <chuckles> คือแบบ